สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้นิวหลังจากตัดคลิปนะคะทำช่องทางช่องวิสตอรี่นะคะก็มีความรู้สึกชุดนึกคิดว่าเออมีมีมีคำถามอยู่ในใจนะคะแล้วก็ แล้วก็ได้คำตอบอยู่ในใจเหมือนกัน เป็นความข้องใจที่คิดมานานเหมือนกันนะคะจากประสบการณ์ที่อยู่เมืองไทยแล้วก็ไปอยู่ที่เมืองนอกเป็นเวลาเกือบ สิบเก้า ปีจะเข้าปีที่ ยี่สิบ แล้วนะคะแล้วนะคะถ้าเกิดเปรียบเทียบแล้วเนี่ยก็คือส่วนมากเนี่ยจากที่นิวเรียนรู้เนี่ยคนไทยบางกลุ่มนะคะ อ่าพอเวลามีปัญหากันเนี่ยจะไม่ค่อยเคลียร์กันต่อหน้าเพราะกลัวว่าจะเกิดการปะทะทะเลาะกันแต่หารู้ไม่ค่ะนั่นคือเป็นที่มาของการนินทาลับหลังค่ะมีอะไรควรที่จะเคลียร์กันเลยนะคะมีอะไรข้องใจคือคุยกันเลยถ้าทะเลาะก็ทะเลาะกันเลยต่อหน้าซึ่งซึ่งหน้านะคะเพราะปกติ การที่คุณเลือกที่จะแบบว่าเสแสร้งทำเป็นไม่อะไรต่อหน้ากันเนี่ยแต่ลับหลังคุณเอาไปพูดเอาไปวิจารณ์เอาไปพูดต่อๆกันโดยที่คู่กรณีของคุณคนที่คุณข้องใจที่คุณไม่กล้าพูดเนี่ยไม่มีโอกาสได้ชี้แจงหรือไม่มีโอกาสได้คุยปรับความเข้าใจกันซึ่งซึ่งหน้า มันจะกลายเป็นการว่าคุณเอาเขาไปวิจารณ์ไปนินทากันลับหลังนะคะซึ่งมันก็เกิดมันก็จะเกิดเป็นเป็นการนินทาแล้วก็ขยายวงก้าวงกว้างนะคะทำให้เข้าใจผิดกันมาก มากแบบมากโดยที่เจ้าตัวคู่กรณีของคุณไม่มีโอกาสได้แก้ตัวหรือมีได้มีโอกาสได้ชี้แจงนะคะตรงเนี้ยคือข้อเสียของคนไทยบางกลุ่มซึ่งนิวเชื่อว่าต่างชาติก็เป็นค่ะแต่นิวเป็นคนไทยนิวจะพูดแค่เฉพาะในกลุ่มของคนไทยนะคะที่นิวสัมผัสมาเพราะฉะนั้นนิวเชื่อว่าคุณมีอะไรคุณเคลียร์กันเลยค่ะต่อหน้ากันเลยนะคะคือคือคุยกันเลยดีกว่าคุณไป ไปอ่าไปนินทาแล้วก็ไปวิจารณ์ไปปรึกษากับอีกคนนึงซึ่งเป็นบุคคลที่สามซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าที่มาที่ไปคุณระหว่างคุณกับอีกคนนึงเนี่ย ที่มาที่ไปเป็นยังไงนะคะเพราะฉะนั้น คำสุภาษิตที่นิวได้มาใหม่นะคะก็คือมีอะไรให้เคลียร์กันซึ่งซึ่งหน้าเพื่อหลีกเลี่ยงการนินทาลับหลังค่ะก็ฝากเอาไว้นะคะเพื่อนๆยังไงก็ ลองไปไต่ตองดูว่ามันใช่หรือเปล่ามันใกล้เคียงกับคนที่คุณอาจจะแบบเอ๊ะทำกับเราแบบนี้หรือเปล่า ดีต่อหน้าแล้วก็ไปนินทาเราลับหลังเนาะซึ่งไม่กล้าเคลียร์ไม่กล้าเคลียร์ไม่กล้าชี้แจงไม่กล้าถามเราตรงๆต่อหน้ายังไงก็ ฝากด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ